ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดเนื้อเปื่อย ลูกชิ้นจัมโบ้จ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดเนื้อเปื่อยใส่ลูกชิ้นจัมโบ้จ้า ร้อนร้อนจ้า โอ้ลุงขยันจังเลยออกขายตั้งแต่เช้ามืดฟ้ายังไม่สว่างลุงก็ออกมาแล้วหนูขอเกาเหลาเนื้อสดสี่ชาม เนื้อสดไม่ต้องลวกนะคะ เฮ้ยนานๆจะได้ออกมานอกเมืองสักทีอากาศเย็นชื่นใจได้ซิ่งสบายอุราเหลือเกิน บรรยากาศก็ดีดีอ้าวเฮ้ย นั่นใครมาจอดรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวขวางทางอ้าวชนไปแล้วชิบหายแล้วกูทำไงดีล่ะทีนี้ ซิ่งก่อนละจะหนีเหรอชนแล้วหนีเหรอหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ผมไม่หล่อพ่อไม่รวยหรอกคน แต่ดูคนผมสมาเข้าใส่
ไอ้พวกไม่มีมารยาท คนแก่กำลังปลดทุกข์ แม่นางตามมาไม่ลดละเดี๋ยวได้เห็นดีกันจะได้รู้กันเสียทีว่าใครแน่กว่าใครเอาละนะ พี่ต่อให้หนูตามมาใกล้ๆแล้วพี่จะซิ่งสุดขีดไปให้ไกลลิบเลยจะได้รู้ว่าใครแน่กว่าใครนะน้องจ๋ามาเลยจ้ามันจังโว้ยมาเลยมาเลยน้อง เดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน เอาละนะพี่ไปแล้วนะ bye bye จ้าพี่กลับเข้าเมืองก่อนละ เฮ้ยโล่งออกไปทีว่ะ ผีบ้าผีบออะไรก็ไม่รู้ตามมาไม่หยุด ดีใจเป็นบ้าได้กลับเข้าเมือง เฮ้ยรถขยะ มานอนสมอยู่อย่างนี้เป็นเดือนแล้วหมอบอกว่าสมองอักเสบสายตามองไม่เห็นไปเป็นเดือน จะทำยังไงดีวะเออยังดีที่มีพยาบาลมาดูแลตลอดก็พออุ่นใจขึ้นบ้างได้ข่าวว่าวันนี้จะมีพยาบาลคนใหม่มาดูแลเราด้วยอยากรู้จังเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง แค่ได้ยินเสียงก็รู้แล้วว่าสวยแต่ว่าอยากเห็นหน้าเธอจังเลยว่าน้องพยาบาลคนนี้หน้าตาเป็นยังไงยังไง เฮ้อแต่ก็มองไม่เห็นอยู่ดีนั่นแหละ เสียดายจังเลย